ครั้งที่ยี่สิบห้า วันที่สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจาจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจัสพัมมชัยยะประสิทธิภวันตุเตชยชยะธรณีธรณีอุทธีอุทธีนาทีนาทีชยชยะกคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนาเมรุราชาพลนรชีชยชยคัมปีละโสมพีนาเคนธนาคีปีศาจภูตการีชยชยทุนนิมิตตาโลคีชยชยาสิงคีสุธาธานามุขชาชยชยะวรุณมุขาสาตาชยชยะจัมปาทินาคคูละคันธกาชยชยะคัจคนนตุรงสุการภูชงสีหาพยัคฆทีปาชยชยาวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยชยะธรณีตะเรสทาสุรัก สุชัยยาชยชยะธรณีสารตินสทาชยชยะมังกราชลัญญาภวัคเคชยชยะวรุณยักเขชยชยะรักขเส สุรภูชเตชา ชยชยาพัมเมนทคนาชยชยาราชาธิราสาชัยชยชยาปัทวิงสาพังชยชยาอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยามเหสุโรหโรหลินเทวาชยชยาพัมมาสุรักโขชยชยานาโควิรุณหโก วิรูปักโขจันทิมาระวิอินโทจะเว นะเตยโยจะกุเวโรวรุโณปิจาอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตรัตตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพเพชัยยะ ลาโม ภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัย ยะเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเต เชนะโหตุเตชัยมังคะลังชัยชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลสาจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพัมมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถา อินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลสาจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลสาจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนะ สุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุท ธัสสะสิริมะโตอายังมาลสาจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัม โพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานะ นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลสาจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสพัมมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปาราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุตโตจะสุยิตังธรรมจาริสุปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานรพันตเทปทาขิเน เอตัตเออัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหะสัพเพหิยาติภิ ยาติภิสุนัน ตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสั สัพพสัตตานังรักขันตุ ชินาสานะสัง ยากาจิปัตตเทปัฏฐนาเอเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนราธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสา วลาหกาโลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเลนตุสัพเพสตา สัพ เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุ ยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเช ตะวะเนอนาคปินทิกาสาอาราเมตัตละโคภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตัสโวจะ อุปาทา วาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยาวตาสัพเพสังขา ราอนิจจาติ สัพเพสังขาราอนิจจาติตังภคะ ตภาคะวะ ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเพติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรนติสัพเพสังขารานิจจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อุปาทาวาตถาคตานังจาวสาธาตุธรรมัตถิตตาธัมมนิยามิตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรติ สา สัพ อุตตานีกโรนติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิ อภิสัมพุชติอภิสเมตวา อาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรติสัพเพสัพ ธัมมานัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนา เตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะตีตัมปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทธามนุรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแงไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตปังโกณชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นเจ้า ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนา มากย่อมมี เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันติตัง เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันติตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อุ อะทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยะมริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะ ปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายเป็นความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อยังกายโย อาจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อิทเสสติ จักนอนทับ ปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดั่งท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้งแรกเกิดขึ้นแล้ว อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถาสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานปฏิยุปาสกาคามาจเทสานิคมาจิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสสชาตาอัทโวปาติกาลียานิกังธัมมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตัง ธัมโมธัมมัทธลาจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควาอัฏฐายะจิตายะจาอัมเหระกตุสัตธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปุเวทิเตปสัน ปสันนาโหตุสัพเพปิปาริโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุวุฒิภาวายาสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอารัชังนิจจังลักขันติปุณตกัง เอวังธัมเมนราชาโนปัสปะชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตันตุสัทธายาสีรังลาขันตุสาพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสาพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชระกังปันธามิสัพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชระกังปันตามิสัพโส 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 สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์ โศก โรค ภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญ สา ตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ